สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้ได้สุกี้ครับพี่น้องนี่ต้มสุกี้ครับนี่ โอ้เยอะมากเลยพี่น้องนี่สุกี้หมูนะพี่น้องใส่ลูกชิ้นใส่ผัก โอเคครับพี่น้องมากินสุกี้กันครับ มาครับ โอ้ มาครับพี่น้องกินสุกี้ครับพี่น้องนี่ มามามา สุกี้หมู ใส่ลูกชิ้นปลานะพี่น้องนี่ อืม น้ำจิ้มนะพี่น้อง โอ้ นี่ครับพี่น้องนี่ สุกี้หมูนะพี่น้อง มาเด้อมาเด้อ ข้าวเป็กก่อนครับพี่น้องนี่ อ่า อืม อืม มาครับมาครับ ฮะ ร้อน อือ ร้อนร้อน อืม ร้อนพี่น้อง อืม อืมลองมา ลองมา มาครับมาครับกินด้วยกันครับพี่น้องนี่ อืม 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 ตกปืนไปแล้ว อืม น้ำมา อืม อืม อืม